ความเห็นบ้างนะครับ มันอาจจะมาจากคัมภีร์อัลกุรอานถูกไหมฮะเพราะในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยบอกไว้ว่า ให้มุสลิมช่วยกันปกปิดความผิดของมุสลิมด้วยกันถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะถ้าในคัมภีร์อัลกุรอานมันระบุไว้อย่างนี้ชัดเจนเนี่ยแล้วคนที่เป็นศาลอิสลามเนี่ย แล้วกรณีมันมีข้อพิพาทระหว่างคนไทยพุทธกับคนอิสลามหรือคนไทยซิกคนไทยคริสต์กับอิสลามเนี่ยแล้วศาลอิสลามเนี่ยจะตัดสินตามคัมภีร์อัลกุรอานอยู่แล้วถูกไหมครับเขาต้องเชื่อตามคัมภีร์อัลกุรอานถ้าไม่ทำตามเนี่ยเขาผิดนะ แล้วในคัมภีร์สอนบอกว่าต้องช่วยกันปกปิดความผิดของมุสลิมด้วยกัน อ่ะ ถ้าเขาไปละเมิดเดี๋ยวเขาก็ผิดหลักศาสนาอิสลามอีกเขาก็ต้องช่วยกันพอช่วยกันปุ๊บถึงแม้อิสลามทำผิดก็ต้องช่วยกันงั้นคนไทยพุทธเป็นไงครับคนไทยซิกเป็นไงคนไทยคริสต์เป็นยังไง ก็กลายเป็น ตัดสินมาอะไรก็คนต่างศาสนาผิดหมดทุกอย่างนี่คือปัญหาถูกไหมครับเขาไม่เชื่อรัฐธรรมนูญไง เขาเชื่อศาล เขาเชื่อกฎคัมภีร์อัลกุรอาน ถ้าเกิดเขาเชื่อคัมภีร์อัลกุรอานก็ต้องตัดสินตามคัมภีร์อัลกุรอาน ไปดูในประเทศโลกมุสลิมทั้งโลกนะฮะ เขาเอาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นกฎหมายสูงสุดครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีศาลอิสลามขึ้นมาเนี่ยฮะ แล้วมีกรณีข้อพิพาท ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ง่ายอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะว่ามีมุสลิมอาจจะอยู่ในจังหวัดนี้อยู่ในอำเภอนี้อยู่ในตำบลนี้อยู่ในหมู่บ้านนี้อยู่ในถนนนี้ และในกรณี เราจะไว้ใจได้ยังไงฮะท่านผู้ชมครับเพราะเราก็รู้ว่า ของแขกเนี่ยมันแรง ที่มีเล่นมนต์ดำคุณไสยไปดูหนังไอ้ของแขกอะที่ออกไอ้หนังจอใหญ่เมื่อตอนปีที่แล้วฮะก็มีออกมาให้ดูอยู่แล้ว ครับมนต์ดำคุณไสยของแขกเนี่ยไม่น้อยหน้าเขมรเลยนะครับแรงนะฮะ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยโดนวางยาเข้าไปเนี่ยนะครับไปหลงเสน่ห์ไปอะไรนะฮะง่ายดายอย่างกับพลิกฝ่ามือเลยฮะ แล้วก็มีกรณีพิพาทมาอยู่แล้วนะครับเช่นทหารเนี่ยนะครับที่มีข่าวใหญ่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยทหารเป็นคนไทยพุทธแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงไทยพุทธ มีเมียมีลูกเป็นคนไทยพุทธมีทะเบียนสมรสเรียบร้อย แต่พอไปลงพื้นที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็โดนเกลี้ยกล่อมว่าไอ้ไปมีเมียน้อยเป็นอิสลามดีกว่านะจะได้ปลอดภัยเพราะว่าไอ้โจรมุสลิมมันจะไม่ฆ่าไม่รู้มันส่งซิกกันยังไงว่าเฮ้ยไอ้นี่ทหารนี่มีเมียอิสลามไม่ต้องฆ่าผมก็ยังงงอยู่นะแต่มันสอนกันแบบนี้ ไอ้ทหารไปอยู่ไอ้ทหารพุทธไปอยู่ทางใต้ก็เลยต้องมีเมียน้อยเป็นอิสลามแต่เวลามีเมียน้อยอิสลามเนี่ยมันไม่ใช่แค่เมียน้อยเหมือนคนไทยพุทธนะฮะ เพราะอะไรพอไอ้ทหารเนี่ยมันไปมัสยิด ผู้นำศาสนาเนี่ยฮะของอิสลามเนี่ย ทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนสมรสนะฮะ ก็คือ ผู้นำศาสนา รับว่า ผู้ชายคนนี้เข้าอิสลามแล้วแต่งงานละแค่นั้นเองครับไม่ต้องจดทะเบียนสมรสให้แค่ให้ผู้นำศาสนาอิสลามยอมรับแค่นี้ฮะจบละนั่นคือคนนี้เข้ารับอิสลามละ แล้วถูกต้องตามกฎหมายอิสลามด้วยผลที่ตามมาคืออะไรครับ การที่ไปรับอิสลามเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่การจดทะเบียนสมรสนะท่านผู้ชมครับ มันหมายถึงคุณรับเป็นพินัยกรรมของอิสลามด้วยนะฮะ เรื่องนี้คนไทยส่วนใหญ่ของประเทศที่เป็นคนพุทธคนศาสนารู้เรื่องไหม การที่ไปรับอิสลามเนี่ยฮะ นั่นหมายถึงคุณไม่ได้แค่จดทะเบียนสมรสนะฮะว่าคุณแต่งงานกับผู้หญิงอิสลามนะครับแต่คุณจะต้อง มรดกต่างๆคุณก็ต้องเข้าให้อิสลามด้วยนะครับ อันนี้พวกคุณรู้กันไหมฮะ นี่เรื่องใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ย เวลาผู้ชายที่เป็นทหารเนี่ย เฉพาะเคสนี้นะครับยังไม่รวมเคสอื่นที่วุ่นวายไปหมดอยู่ตอนนี้ฮะ เกิดจะถูกวางยาจนตายหรือตายเองก็แล้วแต่ฮะ แล้วตัวเองมีตำแหน่งมีเงินเดือนมีมรดกต่างๆเนี่ยฮะ จะอยู่ที่ใครล่ะครับ เพราะเมียหลวงเป็นคนพุทธ เมียน้อยเนี่ยเป็นอิสลามแต่เขาไม่ยอมรับว่าเขาเป็นเมียน้อยนะครับเพราะเขาแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายอิสลามถึงแม้เขาจะมาที่หลังนะฮะเขาไม่ได้เป็นน้อยนะฮะก็ถือว่าเขาก็เป็นใหญ่นะฮะของอิสลามเพราะฉะนั้นถ้าเขาได้ศพของผู้ชายคนนี้ไปอยู่กับเขานะครับมรดกจะกลายเป็นของอิสลามทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงทั้งประเทศไทยครับคุณรู้เรื่องนี้ไหมฮะ คุณผู้หญิงทั้งประเทศไทยฮะ เพราะงั้นคุณต้องคอยจับสามีคุณดีๆเลยนะครับถ้าเกิดสามีคุณเนี่ยไปรับอิสลามเมื่อไหร่นะครับแล้วกฎหมายอิสลามฉบับนี้ผ่านมาเมื่อไหร่นะครับใช้ทั้งประเทศเมื่อไหร่ฮะ มรดกของคุณนะฮะที่คุณได้จดทะเบียนมีพินัยกรรมกันไว้นะครับที่จะให้บ้านให้รถให้เงินเดือนให้อะไรทุกอย่างฮะคุณจะไม่ได้แล้วฮะสักบาทเดียวนะฮะเพราะมันจะกลายเป็นของผู้หญิงมุสลิมทั้งหมดครับ คุณรู้เรื่องนี้กันไหมฮะ